สตรีรายนี้ เราได้พบเขา และก็เห็นว่ามีประโยชน์มาก เริ่มต้นในการพยากรณ์ การพยากรณ์นี้ มันก็ตั้งเสาอาตมานะครับ เราจะตั้งเสาอาตมาเสาเสวยเสาปีจรสามอย่างก่อน อันนี้เราไม่ได้ดูเรื่องของปัตตนิโดยเฉพาะโดยตรง แต่เราเอาวันเกิด มาเข้าเสาอาตมา เราจะตั้งเสาอาตมาเสาเสวยเสาปีจรสามอย่างก่อน เอาวันเกิด มาเข้าเสาอาตมา นี้ เราต้องการดูทางเดินชีวิตของเขาว่าชีวิตเขาเนี่ย มีพื้นฐานอย่างไรเราใช้เสาอาตมา แล้วก็เสาอาตมาก็ต้องใช้เฉพาะ วันเกิดเขาเกิดวันจันทร์ชี้มาที่ ตีนเสา สองมาชี้หก บังเอิญ เลขหกอยู่ตีนเสาตรงกับเลขปัตตนิ พอดีพอดี และเลขปัตตนินี้ก็เป็นเลขตัวเดียวกัน กับเลขหกพยายะ อันนี้เลยเป็นแง่มุมที่เราจะถ่ายพื้นดวงชะตาเขาว่า เขาเนี่ย ในชีวิตเขา จะต้องมีปัญหา ความไม่สบายใจเหตุที่ไม่สบายใจเพราะว่าเป็นพยายะ แปลว่าความเสื่อมในเรื่องปัตตนิเขาได้อยู่ตีนเสาด้วย แสดงว่าคนคนนี้มีเรื่องฝังใจ มีเรื่องลึกๆในใจ ในชีวิตเขาจะ ไม่มีความสุขเลย เอ่อในเรื่องของความรักและคู่ครองของเขา แต่พอ จูจีวิ่งขึ้นไปหาหกที่สามอยู่ที่ขึ้นต้น ดาวสามหกนี้เป็นดาวคู่มิตรเราต้องถือเป็นดาวดี แต่ว่าความหมายของดาวเจ้าชู้ คือสามหกนี้เจ้าชู้ คำว่าเจ้าชู้ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราจะทายว่าเขาเจ้าชู้ เพราะนั้นเราต้องทายเขาบอกว่าดวงคุณนี่แปลก คุณ พอเริ่มแตกเนื้อสาว ก็จะมีแมลงภู่ ที่แปลงร่างเป็นความรักเข้ามาลุมล้อมคุณ คนที่มีจุดอย่างนี้นะ ต้องรีบแต่งงานแต่งงานเร็วไม่นานหรอก และความจริงชะตานี้ พอเริ่มเป็นสาวขึ้นมาแล้ว ประกอบกับไอ้ดาวคู่นี้แสดงถึงเจ้าชะตามีความสวย ก็เลยต้องแต่งงานกับ พ่อค้า เศรษฐี ก็น่าจะมีความสุข ก็น่าจะมีความสุขและความจริงนะครับ เขาก็มีความสุข ตามสภาพ ของ ผู้หญิงสวย แต่งงานกับคนรวยทรัพย์ แน่นอนคือคู่เขาเนี่ยรวยทรัพย์ ตามตรงไหนรวยทรัพย์ สองตัวนี้เป็น นาวังมหาสิทธิโชค สหัชชะโภคะ ก็รวยแน่ๆนะฮะ แต่แล้ว ความสวย ทำให้เกิดความสุข แต่กรรมของมันนั้น สุขตัวนี้มันเป็นพยายะ เราเคยเน้นพูดเรื่องดาวพยายะแปลว่าวินาศตามแบบโหรไทย เมื่อเป็นพยายะแปลว่าการป่วยการเบียดเบียนความเสื่อม ก็ความธรรมดาเนี่ยอยู่ไปอยู่มา ความเสื่อมมันก็เกิดขึ้น ในเรื่องของความรัก เพราะนั้นเมื่อเป็นเรื่องของความรักความเสื่อมแล้ว เราดูทางด้านเสวยอายุสิครับนับตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ จนถึงสี่สิบปีการดูแบบนี้คือเราตั้งเสาอาตมาเสวยอายุปีจรนี้ นับว่า เป็นวิธีการดูทุกครั้งทุกรายเริ่มต้นเราต้องรู้เหตุการณ์ว่า ชีวิตของเขานับแต่เกิดมามีเสาอาตมาเป็นวาสนาทางสัญจรต่างๆของเสวยอายุจนกระทั่งไปถึงปีจรในที่สุดของปีนี้นั้น มันจะสิ้นสุดที่ไหนท่านก็เริ่มดูได้ว่า สองที่หกหกไปหาสามสาม อยู่ขึ้นต้นจูจีไปหาเสาเสวย เสาเสวย เอ่อไปเรื่องพุทธเสวย เสาเสวยอายุเอ่อเกณฑ์ของพุทธสามที่หก จูจีมหาหกสองตีนเสา นี่แสดงเห็นว่า โอกาส ของดาวศุกร์ซึ่งมันเป็นพยายะ มันยังเบียดก็วิ่งไปถึงเสาปีจร สองไปชี้หนึ่งจูจีมาเจอหนึ่งกับเจ็ด เมื่อเราดูชะตาผู้หญิงคนนี้แล้ว อาจารย์ดวง มองดู ดาวเสาร์ หนึ่งชี้เจ็ด เจ็ดอยู่ตีนเสา เจ็ดแปลว่าเคหัง เจ็ดแปลว่ามหาโภคะ ทาสีตนุปิตาธงชัย ความจริงความหมายข้างบนนั้นมันก็ ก็ไม่มีอะไรที่จะน่าวิตกกลัวอะไรเลย แต่ว่าภาวะของดาวเจ็ดที่มาสิ้นสุดลงที่ตีนเสานี้ อุปมาเหมือนกับหลังคาพังลงมาที่ ตีนเสามาอยู่กับพื้น ชีวิตของเขาขณะนี้ วาเวขาดที่พึ่ง หนึ่งที่เจ็ดแปลว่าขาดที่พึ่งวาเว แปลว่า ชีวิตเขา กำลังอยู่ในภาวะของความเศร้า ดาวเจ็ดแปลว่าความเศร้าดาวเจ็ดแปลว่าความไม่สมหวังถ้าอยู่ตีนเสา มีอาทิตย์มาเป็นธาตุไฟด้วยและอาทิตย์ตัวนี้มันมาจากทุกขังด้วย เพราะนั้นในเรื่องนี้ก็มีเรื่องเสียหายก็บังเอิญ ความเป็นจริงก็ปรากฏมาว่า เขานำเอาหลาน สาวของสามี ดันเอามาทำงานด้วย เวลาไปไหนมาไหนเขาก็พาหลานสามีไปด้วย เขาก็ไปเจอผู้ชายคบกันไปคบกันมา แต่ก็เราถือว่าเรื่องของสังคมทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของธรรมดาและเรื่องสังคมผู้ชายเจอผู้หญิงผู้หญิงเจอผู้ชาย คนมีผัวมีเมียแล้วไม่มีอะไรก็มันรู้สึกว่าเป็นเรื่อง ปกติ หลานสาวคนนั้นก็เลยดันไปฟ้อง แม่ผัว ก็คือแม่สามีเขา เราก็มองเห็นดาวอาทิตย์ตัวนี้เป็นมาตา ก็แสดงบทบาทของแม่ แม่ของสามี ก็เลยด่าก็เลยว่าฟ้องลูกชายบอกว่า อีหลานสาวมันบอกว่าการดูในแบบนี้เนี่ยมันได้ประโยชน์ คือคนก็มานั่งดูหมอปั๊บ เราดูจด เอาวันเกิดชี้อาตมาจูจีดูพื้นดวงวาสนาของเขา เป็นอย่างนี้แล้วก็ผ่านเสวยแล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ที่สุดมาถึงเสาปีจร พอดาวเจ็ดอย่างนี้เราก็มองหน้าอาจารย์ดวงมองหน้าเขาบอกว่าหนู เวลานี้หนูเนี่ยคล้ายๆก็หมดที่พึ่งใช่ไหมล่ะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย หนูเป็นฝ่ายผิดหมดใช่ไหมผู้ใหญ่ในบ้านเขาก็ มองในแง่ ผิดใช่ไหม พอเขาฟังอย่างนี้น้ำตาคลอเลย นะ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อแฟนเฟิร์นด้วยเรื่องความวุ่นวายอะไรด้วย เขาก็เลยระบายให้ฟังว่า มันเกิดมาจากหลานสามี พอเห็นหนูไป เอ่อ ไปเจอผู้ชายคุยกันอะไรกินข้าวกันความจริงหนูไว้ใจมันนะหลานของสามีนี่เอาไปด้วยหนูก็ไม่ได้ทำอะไรเสียเสียหายหายนะถ้าจะทำเสียหายก็หนูจะเอาหลานสามีไปทำไม นั่นแหละมันก็ดันเสือกไปเล่าให้แม่สามีฟังแม่สามีก็เลย ก็เลยไปบอกกับผัวผัวก็เลยอาละวาด หนูเบื่อก็ถามคำเดียวบอกอาจารย์ขา เออหนูจะต้องเลิกกับเขาไหม ไอ้คำว่าเลิกกับเขานี้ก็แสดงว่า ตัวเขา คืออำนาจดาวหนึ่งกับเจ็ดอยู่ตีนเสา แต่ว่าพ่ายแพ้หมดแรง หมดที่พึ่ง เพราะนั้นเราเป็นหมอดูเวลาเราทายอย่างนี้นะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง สามีเรื่องความรัก นะ จะเป็นผู้ชายก็ได้จะเป็นใครก็ได้ ถ้ามาเจอในรูปแบบอย่างนี้พอมาเจอในรูปแบบอย่างนี้วิธีทายท่านจะต้องทายอย่างนี้นะ บอกขอประทานโทษนะครับชะตาของคุณในปีนี้ในขณะนี้ คุณอย่าคิดการใหญ่หรืออย่าคิดอะไร เออเป็นเรื่องที่จะสร้างสรรค์ผลประโยชน์หรือจะทำอะไร คือในขณะนี้ดวงชะตาคุณไม่มีกำลังหมดแรงดวงชะตามันไม่ ส่งเสริมมันไม่พุ่งขึ้นมามันวันหลังคาหล่นลงมา ฝนตกฟ้าร้องมันก็มีแต่เปียกเพราะฉะนั้นในขณะนี้ คุณจะต้องรู้ว่าคุณอยู่ในภาวะของความเดียวดาย ไม่มีใครที่จะเป็นที่พึ่งคุณได้เพราะนั้นชีวิตของคุณในขณะนี้ คุณก็ไม่ควรจะดิ้นรนอะไรการดิ้นรนก็ไม่ต้องดิ้นรนคนเดียวตายเปล่า คนช่วยเหลือมันไม่มีคุณจะทำยังไงนี่วิธีเราทาย นะวิธีเราทายทายอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าแม้จะทายว่าไม่มีไม่มียังอย่างนั้นอย่าอย่าอย่า คุณคุณคุณอย่าอย่าอย่าไป เอ่อเที่ยวซีซัว เรา ดูหมอ ครั้งแรกเนี่ย ผู้ฉลาด จะต้องตั้งสามเสา อาตมาเสวยยุปีจรแล้วก็ใช้วันเกิดตัวเดียวเนี่ย จูจีไปตามตัวอย่างในแผ่นที่สองเนี่ย ถ้าเผื่อว่า ท่านเดินตามนี้ จูจีเป็น นะถ้าจูจีเป็นตามอย่างนี้แล้วนะ การดูหมอจะให้ผล คนดู เขาก็จะบอกว่าเราบอก เหตุการณ์เขาถูกต้อง นี่หมายความว่าดูเหตุการณ์กัน แต่เรารู้จำได้ว่าอาจารย์นี่เคยสอนให้ท่านไตเติ้ล ด้วยวิธีง่ายๆ เช่นว่า พอตั้งเสร็จแล้วอ่านปีเกิดก่อนเลขสี่อัตตะ ดูมหาบทเป็นขุมทรัพย์บอกแม่คุณนี่เป็นคนขยัน เอาใจใส่ในเรื่องการงานโอ้สมองคุณอยู่นิ่งไม่ได้ต้องทำมาหากิน และความจริงนะ คนคนนี้แต่งงานกับสามีซึ่งเป็นเศรษฐี นะแต่แล้วเขาต้องมาทำงานอีกแห่งหนึ่ง สามีก็มีกิจการ ค้ารถยนต์ เขาก็มีความรู้ว่าน่าจะอยู่กับบริษัทสามีแต่เปล่าหรอก เขามาทำงานในวงการไฟแนนซ์ ขยัน ทีนี้ต่อมา อ่านเดือนเกิดเลขเจ็ดเป็นราชา เราต้องบอกแหมคุณนี่ ในด้านจิตใจหัวจิตหัวใจคุณนี่เป็นราชานะ คุณเนี่ยเป็นคนทำอะไรในชีวิตเนี่ยคุณมีความจริงใจและตั้งใจทำอะไร ในสิ่งที่มีความถูกต้อง มีระเบียบแบบแผน ใจคุณเป็นคนมีความสามารถดีจังเลย นี่เรายืนยันอย่างนี้ไม่ได้ยอเขาด้วย ต่อมามาดูวันเกิด เลขสองเป็นทางค้า แม่ชะตาคุณนี่ น่านับถืออยู่อย่างหนึ่งนะ บางคนเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ว่าคุณเนี่ยดื้อ แต่ความจริงหมอไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนดื้อหรอก ว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่แปลก ถ้าลองคิด อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย ว่าไม่ก็ไม่ ถ้ายอมก็ยอม ถ้าตกลงรู้เรื่องก็ยินดี เพราะนั้นในนิสัยคุณวันเกิดเป็นทางค้าเนี่ย คุณต้องถือเหตุผลของคุณเป็นใหญ่เสมอ นี่นะดวงคุณอยู่ในเกณฑ์ดีนะ พออยู่ในเกณฑ์ดีแล้วเนี่ย เออ เราก็มาอ่านไอ้ตัวบรรทัดที่สี่ตัวแรกคือดาวศุกร์ แปลว่าเลขอาตมา เราก็ดูในมหาบทสิ อ่า อาตมาแปลว่าวาสนาดาวศุกร์เป็นมหาบท อาตมาเป็นดาวอธิบดีอย่างนี้นะ สนุกละสิ นี่ชีวิตคุณเนี่ยนะ ไอ้วาสนาคุณมาอยู่ในตำแหน่งอยู่เป็นลักษณะลีลาของการผ่าอกผ่าซี่ ชีวิตคุณเนี่ย แปลก อยู่ในระหว่าง กลางพบกันครึ่งทาง ถ้า จะมองซ้ายมันเป็นทุกข์เหนื่อยลำบาก กุ้มใจ ทางขวามีความสุข เพราะนั้นในชีวิตของคุณถ้าลองดาววาสนาอาตมา มันอยู่ในลีลาของอธิบดีอย่างนี้มันผ่าอกนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณน่าจะเลือกทางเดิน ในสิ่งใดที่มันเป็นความทุกข์สิ่งใดที่มันเป็นความสุข คุณเองนี้ก็จะเลือก ทางเดิน เอาตามสบายก็แล้วกัน นะ อะไรเป็นทุกข์คุณก็หนีอะไรเป็นสุขคุณก็คว้า ใส่ตัวใส่ใจเสีย เพราะนั้นในชีวิตของคุณที่มีดาวศุกร์เป็นอาตมาอย่างนี้เป็น อาตมาเป็นดาวอธิบดีอย่างนี้นะ ชีวิตจิตใจคุณเนี่ย มันเหมือนเดี๋ยวสุขสุขดิบดิบทุกสุขสุขสุขอยู่อย่างนี้แหละ แล้วคุณจะทำอย่างไง ปัญหาอยู่ที่คุณต้องทำใจเสียแล้วล่ะนะ จากนั้นเราก็มาเอาวันเกิดเข้ามาชี้เสาอาตมาสองชี้หกหกไปหาสาม แม่คุณนี่ คุณรู้สึกตัวไหมว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์ คุณนี่มีความสวยที่คนอื่นดูว่าสวย คุณอาจจะดูคุณไม่ออก คุณมีเสน่ห์นะ ใครเห็นใครชอบนะ นี่หมอดูเห็นไหม หมอดูไม่ต้องยอนะพูดดีเท่านั้นแหละพูดเอาความจริงแล้วไม่ต้องตอแหลเขาหรอก ถ้าคุณกล้าพูดมาแล้วว่าแม่คุณนี่ ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครโอ้ยถูกอกถูกใจ ก็สามก็หกมันเป็นดวงเจ้าชู้แต่เลยไปบอกเขาเจ้าชู้ได้ไง คำว่าเจ้าชู้แปลว่าไง เจ้าชู้ประตูดินหรือเจ้าชู้อะไรหรือคบชู้ มันไม่ใช่ เพราะนั้นอังคารกับศุกร์เนี่ย มันเป็นดาวเจ้าชู้ นะ มันก็หมายถึงว่า ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ถูกอกถูกใจเขา อย่างบางคนเนี่ยมีจริตจักร้าน นะสามก็หกนี่กิ๊กกิ๊กกัดกัดไปตามเรื่องอย่างนี้นะ <laughs> คนดูก็บอกแหมตลกดีนี่ ตอนนี้มาถึงปัญหาว่า ดวงชะตาเขาขนาดนี้นะ เรายังไม่ได้ดูปัตตนินะ เมื่อเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าดวงชะตาตก อย่างนี้เราเรียกว่าตกแล้วมันตกมาแต่ต้น ตกมาเรื่อยๆคำว่าตีนเสา แปลว่าตก หรือหรือท่านดูเส้นแล้วกันนะครับเสา อาตมา เสาเสวย เสาปีจร มันมีเส้นขั้นนะ ข้างบนมันมีสามบรรทัด ขึ้นต้นเบียดหัวเสาอย่างนี้ก็อยู่ข้างบนดี แต่ถ้าต่ำมาข้างล่างเป็นติดดานเหน็บเล็กทุกขังตีนเสานี่นะ ฐานอย่างนี้เรียกว่า ฐานต่ำ และตัวนี้ เออเราเราจะสอน อ่าอีกวิธีหนึ่ง เราเราก็ไม่ได้พิมพ์ไว้ให้รู้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของจิตใจที่จะบอกกับท่านว่า อย่างสมมุติว่า ท่านดูตรงเสาอาตมานะ วันเกิดเลขสองใช่ไหม ไปชี้หกใช่ไหม ลูกศรมันวิ่งขึ้นจูจีไปเจอหกกับสามใช่ไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าชะตาขึ้น ดวงขึ้น ถูกนะ ดวงขึ้นเจริญรุ่งเรือง ทีนี้พอมาดูเสาเสวยอายุทางด้านขวามือในแผ่นที่สอง หกที่สาม สามก็มาวิ่งเสาเสวยมาเจอหกขึ้นต้น หกขึ้นต้น อย่างนี้ก็เรียกว่าขึ้นต้นดี แต่พอจูจี มันลงมาเจอหกที่สอง อย่างนี้เรียกว่าฐานต่ำ ท่านจำหลักธรรมชาติง่ายๆอย่างหนึ่งว่า ถ้าลูกศรวิ่งขึ้นแปลว่าชะตาขึ้น ถ้าลูกศรจูจีชี้ลง แปลว่าเทลง หรือชะตาไหลลง หรือทรุดลง หรือต่ำลงแย่ลง คุณจำแบบธรรมชาติอย่างนี้ไว้